สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนผักค่ะ หลังจากที่ปลูกประมาณสองเดือนกว่านะคะ นี่คือบวบค่ะ ยอดบวบกำลังสวยเลยค่ะ อันนี้คือบวบงูนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแตงกวาค่ะ เออขอโทษค่ะ เป็นแตงไทยค่ะ แตงไทย แต่ว่าลูกผลอ่อนเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาหารได้เหมือนกันค่ะ ทำส้มตำแตงก็อร่อย ขอบสระก็จะมีตะไคร้ มะม่วง กล้วย มะขาม ฟักทอง ฟักทองก็กำลังดอกนะคะ นี่คือดอกฟักทอง พามาดูฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วพูค่ะ ถั่วพูต้นยังไม่โตค่ะ ต้นกำลังเล็กอยู่ นี่ ถั่วพูก็ข้าวก็กำลังงอกสวย ส่วนฝั่งนี้จะเป็นแตงโม แตงโมอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ลูกกำลังเล็กอยู่ นี่ค่ะแตงโม มีฟักทองอีกต้นหนึ่งกำลังดอกเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ